สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมหมอหนุ่มนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปทำงานนอกสถานที่ ไปที่โรงเรียนอนุบาลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เพื่อไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับครู พี่เลี้ยง แล้วก็เจ้าหน้าที่ แต่ไม่ได้ฉีดให้กับเด็กนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าทางผู้บริหารโรงเรียนไม่อยากให้ครูป่วย ไม่อยากให้ครูมีโอกาสติดไข้หวัดใหญ่มาจากเด็ก ขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ครูป่วย เราก็ไม่แพร่เชื้อไข้หวัดใหญ่ไปสู่เด็ก ส่วนเด็กเองทางโรงเรียน พยายามให้คุณพ่อคุณแม่พาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล เพราะไม่อยากให้เด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ดีที่ต้องเจ็บตัวเมื่อมาโรงเรียน การฉีดวัคซีนให้กับคนที่ทำงานกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่นเด็กเล็กๆ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นมาตรการเสริมที่ทำให้การป้องกันหรือควบคุมโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยดีกว่าที่เป็นอยู่ เช่น การฉีดวัคซีนให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือสมาชิกในครอบครัวที่มีเด็ก หรือคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ หมอพยาบาลเองก็ได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ส่วนหนึ่งก็คงไม่อยากให้หมอพยาบาลป่วยนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็ไม่อยากให้หมอกับพยาบาลเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วแพร่เชื้อไปสู่ผู้ป่วย ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง มากกว่าประชาชนทั่วไป นอกจากนั้นยังมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งนอกจากนอกจากจะป้องกันไม่ให้หญิงตั้งครรภ์ป่วยจากการเป็นไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจะมีอาการรุนแรงและอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นในตัวคุณแม่ก็สามารถผ่านรกไปสู่ลูกในครรภ์นะครับ เมื่อเด็กคลอดออกมาแล้ว เด็กก็จะมีภูมิป้องกันไม่ให้เป็นไข้หวัดใหญ่ได้อยู่อีกระยะหนึ่ง ประเด็นสำคัญในเด็กทารกก็คือ กว่าเด็กจะสามารถฉีดวัคซีนได้ต้องอายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป เด็กจึงมีความเสี่ยงที่จะป่วยจากการเป็นไข้หวัดใหญ่ในช่วงหกเดือนแรกอย่างมาก เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนให้กับคนรอบข้างก็เป็นหนทางหนึ่ง การฉีดวัคซีนให้กับหญิงตั้งครรภ์เพื่อให้ภูมิคุ้มกันผ่านมาสู่เด็กก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ดังนั้น มาตรการสำคัญที่สุดที่เรา ใช้ในการป้องกันไข้หวัดใหญ่ในเด็กก็คือ การฉีดวัคซีนให้กับเด็กโดยตรงครับ แต่มาตรการ รองอีกอันหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็ก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัว ครูบาอาจารย์หรือพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ ที่ทำงานในโรงเรียน นะครับ ส่วน หมอพยาบาล นะครับก็ ควรจะฉีดวัคซีน เพื่อ ไม่ให้เขาแพร่เชื้อ ไข้หวัดใหญ่ ไปสู่เด็ก ซึ่งอาจจะเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใน ที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาล รวมทั้งการสนับสนุนให้ฉีดวัคซีนสำหรับหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งจะได้ผลประโยชน์สองอย่างเลยครับ ผลประโยชน์ต่อแม่เองและผลประโยชน์ต่อลูกในครรภ์และลูกหลังคลอด แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ